ฝากยายแหลม
ซื้อรีบ่
เออ
อ่าคือยำแรง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไม่เคยเข้าสนามมวยคุยเทียไหม เออมาเมืองนี่แล้ว เออมีแต่ได้ห้อยเห็นบ่นี่เออได้ห้อยเนาะ โอ้ได้ห้อย
เออ
ใส่ไปยังแหลมไปไฟบ่ไม่แหลมไปลงไฟครับ
ไปรับ ไปรับมันลาด
ไม่แหลมไปสนามบังไฟผมมาสนามกล้วยสนามงัว
หอมเพียเลย
ซื้อขายกันเป็นสุดทั้งสี่เลนมาครับแม่ครับ
เอาขายเบิดมือติถ้าเราทำ
ได้เลยครับ
สุเทียมัน
เอฟ ซี แล้วได้
สุเทียมันขายยำแรงเออยำเสาดิแม่นบ่
มันเป็นบางมองบ่
อยู่โกสุมบ้านเฮาตลาดบางโชคชัยไหม หนึ่งสอง อ้าวโอเคไอ้
ฉันพ่อใจนี่ก็ซื้อขึ้นรถเลย
แม่นครับ
ตกลงราคา
เขาคอกไปเขาคอกไป
โอ้ไล่เขาคอกเลยเขาขึ้นรถเลย
สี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 ขึ้นเขารถเลยนะครับ เอาไปขุนต่อ
โอ้ส่วนมากนี่อันนี้เขาอยู่ไสก่อนนี่ครับอยู่
ศรีสะเกษครับ
โอ้
อุทุมพร
อุทุมพรวิสัย
อุทุมพร
ศรีสะเกษ
เอามันคือห่วงบ่จบบ่ซ้อมมันห่วงหากันติ
ห่วงหากัน
นึงเด้
หมายถึงเอามาอันนี้มันขายเบิดกันอยู่บ่นี่
ป๊า
เบิดครับส่วนใหญ่ก็เกือบเบิดกันหมดเลย
บ
ก็มาแลกเปลี่ยนซื้อขายไปเลี้ยงนะ
ตรงนี้
มาซื้อนี่เพิ่นก็ซื้อ
ขันมาเนี่ย
เลี้ยงขายต่อ
มาจากไหนมาจากไหน
ครับสวัสดีครับ
ล่ำมันลาสนานได้มาแลก
มามาเมืองเมืองครับผมบ่เคยเห็นจังเที่ย
โอ้ยเห็นพระเอกหมอลำ
ผมเรียนอยู่บ้านเสียว
บ่
โพธิ์ศรีสุวรรณมื้อแลง
โอ้มือแรงตัวนี้มาคือพระเอก
เดี๋ยวอัน
มาแล้วครับมาพระเอก
เดี๋ยว
ไปเบิ่งเพิ่นต่อรองกัน
เดี๋ยวก่อนจะมาเสียงว่าเสือควายไหมคือมาเสือเกือบดีๆมาใส่คนแนวโว้ย
โอ้นี่มันได้ห้อย
เขา
ได้ห้อยเตี๋ย เดี๋ยวไปบาร์พวกนี้
โอ้ โอ้หนางามอยู่
โอ้ตัวใหญ่นี่เพิ่นก็เอามาขายกันตัวนี้
ทั้งขายทั้งแหลก
งัวพันพันหน้าแต่มันจะกี่ สมัยบอยอุบล
มามามานี่กี่ออกไหม
นี่พระเอกหมอลำมาบอดโจมาเหมือนนี้
ตัวใหญ่นี่ก็ขายเงื่อนบ่ครับ
ตัวใหญ่ใช่ครับ
ว่ามันคือยางวนแต่ตัวนี้
ตัวนี้มัน ตื่นแน่มันลงรถใหม่มันก็ตื่น
อ๋อ
โอ้
กันผู้มีกระเป๋าไพ่กระเป๋านี่แสดงว่าผู้ผู้ผู้มาหาซื้อเห็นบ่
เอาลองเถอะลอง
ครับครับผมมาซื้อ
ลองเจนตัวสำนีเป็นราคาเท่าใดนี่
โอ้คำนี้แม่นว่าโอ้เจ้าพกเงินมาซื้อ
สองหมื่นกว่าครับสองหมื่นกว่า
นี่สองหมื่นกว่า
งัวทีนั่นแม่
แม่นแม่นที่เขาเจ้าเว้ากัน
แต่ว่าบ่แพงนี่บอกถึง
บ่แพงผมเป็นโฆษกอยู่ตลาดนัดสมปอยนี่เลย
เออ เจ้า โอ
โอ้
นี่พ่อบอกเป็นคนสก
้
ครับ
นี่บอกเขารู้นี่บ่
ครับบอกประชาสัม้พันธ์
โอ พ่อยังครับพ่อยัน
มา
พ่อบุญธรรมปุ้ยคำครับ
โอ้เดี๋ยวรอมึงคลิปเจ้าของ
เออผมเป็นโฆษกตลาดนัดสมปอย
อ่า
เว้ายังแน่เป็นโฆษกเว้ายังแน่ขายงัว
ประชาสัมพันธ์บอกกับพี่คำ ว่าขายงัวขายกล้วยบ่ได้เงินก็ต้องมาแจ้งผมจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือว่าก่อน เขามาในตลาด
บ่ได้ไปต่อรองน้ำกระเจ้าแม่นบ่บ่ได้
บ่คันได้ขายก็ต้องมาทำสัญญาซื้อขายมันครบเบิดทุกโต
โอ้ตัวใดสิออก
นายห้างเฮา
แต่ละตัวที่ซื้อขายต้องผ่านพ่อคือเป็นสัญญา
มีเออมีสัญญาซื้อขาย
โอ
ครบเบิด
ชัดเจ
้
ทุกโตเออชัดเจน
น บ่แม่นว่าสิมาแลกเปลี่ยนกันซื่อๆ
อ่านายห้างเฮาเขาบ่มีสัญญาซื้อขายก็ห้ามจ่ายเงินไปเด็ดขาด
โอ
อ๋
้
นะ
อ
เออขอให้แต่พี่น้องเฮาทำสัญญาซื้อขาย
อ่า
ครบเบิดทุกโตก็พอใจแล้วตั้งตลาดนัดสมปอยของเฮา
อาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่นี่ ประมาณจักถึงจักมือ ทุกวันอะไร
วันศุกร์วันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์กับทุกวันจันทร์
เออวันศุกร์กับวันจันทร์มื้อนี้วัน
วันนี้วันศุกร์
โอ้ใช่
วันพฤหัสเขาตอนแรง พฤหัสเขาตอนแรก
โอ
เขาตอนแร้กวันมื้ออื่นวันศุกร์
เออมื้อวันศุกร์เออ
จำพ่อเฮาว่าเพิ่นเป็นหยังคือขายยามมื้อแลง
ขาย
จนถึงพรุ่งนี้เช้าวันศุกร์
วันศุกร์
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าก็สินอนเฝ้าเลยเนาะบ่
นอนนอนอยู่นี่ที่ครับ
นอนเฝ้าง่วงบ่
นอนเผาหัวครับ
ได้เจ้าถือกระเป๋ามานี่แม่นเงินในในกระเป๋าเนาะแม่นบ่
เออนั่นกระเป๋าล่ะ
โอ้
มามาแต่ก็ไปเอกหมอลำเลย
หาขายเทื่อแรกนี่นี่
วิกโจวิกโจมา
งวดเก๋
อืม
กำลัง
เด้อ
หัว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 
กำลังต่อรองกันครับกำลังต่อรองกันว่าสามหมื่น
นี่ ว่าเรียนอยู่บ้านเดียวนี่พี่น้องไปเบิ่งนี่
มันสิเก๋เอาได้บ่ได้ย่างไก่อยู่นะ
เออ พอตัวละจักบาทแต่ซ้ำนี่แต่ไม่คาดว่า
ตัวตัวนี้หมื่นกว่าบาทครับ
โอ้หมื่นกว่าบาท
เออหมื่นกว่าบาท
อืม
อืมนี่ละหมื่นกว่าบาท
อันนี้ไปสนามบางแพเขาแจกงัวไหม
แข่งกัน
อยู่นี่เนาะเห็นบ่
เออแข่งกันก็แจก
งัวนุ่มงัวน้อยงัวเฒ่าอยู่นี่มีเบิด
มีเบิด ตอนเช้ายังหลายตอนนี้มันมันมันกำลังเข้าเลยนี่
ตอนเช้านี่หลายกว่านี้อีก
โอ้ยแน่นเบิดรถจอดด้วยมัน เต็มหัวนี่เต็มเบิดพันกว่า
บ่
มื้ออื่นยามมาเช้านี่หลายกว่านี้
โตพันกว่าโตครับ พันกว่าครับ
ทางไกลปานนี้ที่เพิ่นมาอยู่อยู่บ่นี่
มันมีเบิดทั่วสารทิศโลดตั้งเพชรบุรีก็มาอิหยังก็มาขอนแก่นกาฬสินธุ์หยังมีเบิดล่ะในภาคอีสานมันมาซื้อนี่เบิดเลย
จังหวัดใดแน่
คุณรถเขาเจ้าจอด
แต่ว่าซื้อ อ๋อผมเปิดวงปิดวงผมซื้อไปแจกกัน <laughs>
โอ้ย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 
เอาไปเอาไปบ่ดู
วันนี้แจกใครแม่งวันนี้แจกใคร
แจกใครบ่มื้อนี้
ดีเลย
ปีนี้แจกใค้ร
โอ บอโจ้แจกใครเลยมื้อนี้ บอเสียเสียบอโจ้แล้วสึงว่าไปแจกบนเวทีจังหวะ รอบนั้นรอบรอบนั้นแจกแจกโต้บ่บ่มีแต่สีเดียวเบิดเนาะ
เอาไหลบาทอยู่รถผมแจก
เออ
มีแต่สีมีแต่ม่วงแดงๆเบิด อืม
เออ ผมเห็นแตะหมองอื่นเขาเจ้าขายยามมื้อเช้า
แม่นอยู่ครับ เออตัวนี้
มีหม้องนี้ล่ะนี่เบิดมื้อยามเว้นยามแลง
เออ เบิดเบิดเข้าตอนแลง สามสี่โมงนะครั้บเข้าสี่โมงแลง
โอ แล้วก็เบิดคืน
เบิดคืนเข้าเบิดคืนเออ
มัน คือเฉพาะมื้อนี้เห็นบ่
เว้ย
มื้อเดียวบ่พ่อหรือซุมื้ออยู่นี่
ซุมื้อครับเขาเลย
ซุมื้อเลยเห็นบ่นี่
บ่บ่มันเป็นนั่นล่ะเป็นวันวันพฤหัสยามแลงกับวันศุกร์เท่านั้น
โอ้ทุกทุกวันพฤหัส
เออทุกวันพฤหัสกับวันจันทร์เท่านั้นเด้เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
วันพฤหัสกับวันศุกร์มันก็รวมเข้ามาเออ
เออ มีเอ็มได้ตัวแล้วบัดนี้
ไปเว้นนอน
ได้ ผมสิจุ้งไปส่งให้ ฮะ ไอ้ไอ้ไอ้บุญมาขายงัวให้เนี่ยนี่เสียน้ำพอเจ็ดพันหานี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
บ่หู เล่าให้เท่าใดดอกมันขาดทุนอยู่
ไหนเบิ่ง
เต็มยังบอกว่าเต็มเต็มเจ็ด เออ เอาไว้ก่อนครับกันนะ แมนอยู่เอาไว้ก่อน อืม แมนอยู่ครับแมนอยู่แต่มันขายบ่ได้พี่ ยังบ่ได้ครับยังบ่ได้ เจ็ดพันครับ
นี่แต่พ่อค้าตัวนี่อยู่นี่
อ่าอ่า เอาไปยุค่าเอาไปยุค่า
โอ้ยจะมึงยางวนเฮียงดอก
อ่า อันสุดยอดเลยตัวเป็นพ่อค้าไหมพ่อค้าคนกลางเขานี่เหยียบเสียกกินนี่ครับนี่เนาะ
ครับ
เออ
เออ
เหยียบเสียกกิน
เออ
พ่อแล้วขายแล้วพ่อหมื่นห้าร้อยเขียนกระดาษกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หมื่นห้าร้อยหมื่นห้าร้อยผมคาดว่าเราสิซื้อมาประมาณแปดพัน
ซื้อมือหนึ่ง ซื้อมือหนึ่งพอดี
ผู้ใดสิต่อผมวางสิ
ฮะ
ประกาศเลย
เราเอาบอสที่ไหนบอสซื้อที่เราเนี่ย
เว้าดีแฮง
เอาบ่ล่ะ
ฮะ
เงินหมื่นหนึ่งนี่
เพิ่นซื้อไปแล้วหมื่นห้าร้อย
เอาก็ไปซื้อตอนเราให้แล้ว
สุพรรณแม่ไทยสุพรรณซื้อมัน
ครับครับครับ
ฮะ
มาจากสุพรรณบุรีเพิ่นซื้อ
ให้ละหมื่นพันหนึ่งแม่เพราะไงของหันเนี่ย
ฮะ
ประกาศเลยนี่ ให้ละหมื่นพันหนึ่งจะได้ห้าร้อยว่าเอา
เออ
นี่เปิดเลยนี่
เปิดเลย
บอสเอาหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้เอาสั่น
เราขายแล้วถูกไหม
เอาบอสเอาไปซื้อไหม
เอาตัวใหม่เนาะ
เออไปมึงถูกไหมเพิ่นซื้อเพิ่นเซ็นสัญญากันแล้วอุ้ยเพิ่นเขียนของไป
หาตัวใหม่ เออ
ซื้อต่ออีก
เออ
ก่อนที่เขางาน
อยู่นี่ประมาณโอ้พอว่าเป็นสามร้อยตัวว่าสามสี่ร้อยตัวบ่นี่
ห่างจากงานประมาณสิบห้าโลครับพี่น้อง พาบอโจแวะซื้องัวให้อุ้งอิงครับ
ถึงดอกแต่ขอนมือเสากับพันกว่าตัวสองพันตัวคนละครับ
มือเศร้านะเป็นพันสองพัน
ตอนเสานี่สองพันกว่าตัวละครับ
เต็มมาเต็มแน่นเลย
ยางบ่ได้ดอกแถว
รถเดี๋ยวสั่นปู
ห้องอูดๆเต็มบริเวณนี้เลย
อูด โมเมนหมู
เปิดแก้ว่าบนละหาห้องเก็บตัวบนละเขาเจ้ากำลังลง
ห้องบีบี ห้องบีบี
มาเรากำลังเข้ามา
ออกอาญาเลยเป็นรถอาญาเลย
สองพันกว่าตัว
แสดงว่าในจุดภาคอีสานเฮานี่มองตัวนี้ก็เป็นศูนย์กลางใหญ่ขึ้นกัน
ครับศูนย์กลางใหญ่
ของภาคอีสานอีสานใต้ปะ
อีสานใต้ตัวอยู่ศรีเกษอุทุมพรพิสัยแม่นตัววัดโจก็มานี่เหลืออยู่ตัวมันใกล้ๆกัน
เมนอุ้ยศรีสะเกษเลยครับบ้านหลังที่สอง
เออ
ของสาวน้อยแพงเลย
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ อุทุมพรพิสัยเนาะ
ครับ
ที่อยากสมปอย
ที่แยกสมปอยตลาดนัด
อืม
โคกระบือ
ภาคกลางโอ้ยดินขาดโอ้ย โอ้แปดพันแปด ต่อรองกันแล้วครับ เขายางไปเมืองเลยไหม
เออย่างเบิ่ง
เออ
ว่าโจรบ่ซื้อจักโตบ่